ม uhh ันไม่รามดาแน่เลยมันอะไกฟอ f o r m a l i มีใชดิเซร์ะฟ o ร m มาล n g แค่มีใช่ดิเซอร์ได้เวันู้นก็หนุกไฟไ์เอาล้เราไะทำอะไรดีนี่ประดี๋กไอแเปลียาวกตามาบ้าอะัเนี่ยเอ๊ะเปียนเอ๊ะอะจอโอ้นนเอออะไรรจะทะโอ้บายบายบายอะไรบาอะไรก็ตามันไม่ธรรมดาแน่ f o ไม่ใชดิเซดีดีๆ